รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันผมดูสถานการณ์เชื่อมจิตลำบาก ไหนจะโอเคที่ยืนทางสังคมนี่ก็ถูกตั้งคำถาม คดีความก็เริ่มจะงอกเงยขึ้นมาไอ้ที่ไปฟ้องร้องเขาก็ดูท่าทางจะเหนื่อยกันอยู่นะครับทนงทนายก็ทัวร์ลงเพราะนั้นสถานการณ์อะไรต่างๆมันก็เริ่ม เกิดความยุ่งยาก นะ ยุ่งยากถ้ายังไม่เลิก นะที่จะเอาเด็กมาเปิดเผยหน้า ทางโซเชียลมีเดียนะครับสถานการณ์ก็หนักขึ้นเพราะฉะนั้นผมดูคดีเชื่อมเชื่อมจิตเนี่ยมันงวดเข้ามาแล้วพรบคอมจำคุกห้าปีเนี่ยสมมุติว่าพวกชาวคณะเชื่อมจิตทำผิด ทุกครั้งที่เผยแพร่ห้าปีห้าปีสิบครั้งก็เท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบปีอ่ะ นะครับก็ต้องไปเชื่อมในคุกอ่ะถ้าสมมติทำผิดนะถ้าไม่ทำผิดก็สู้กันไปก็ดูกันนะฮะศัตรูก็เยอะ นะทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ไปทั่วเยอะแยะหมดอ่ะทั้งกรรชัยทั้งโหนกระแสทั้งเอ่อแพรรี่ทนายอนันตชัยเอ่อต้นอ้อเป็นหนึ่งโอ้ยเยอะแยะไปหมดแขกรับเชิญในรายการเคลียร์ชัดๆแขกรับเชิญในรายการเอ่อโหนกระแสโอ้ยศัตรูเยอะแจ้งความเจ้าหน้าที่พบโอ้ยศัตรูรอบเอวนี่เหนื่อยนะ ศัตรูรอบเอวนี่เหนื่อยนะชีวิตไม่มีความสุขนะครับศัตรูรอบเอวไม่ว่าคุณจะเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลยคุณเหนื่อย คนที่มีดีคดีความเยอะๆนะ เหนื่อยทุกคนครับ ใครที่มีคดีความเยอะเหนื่อยครับ หน้าหมองคล้ำไม่ว่าเป็นโจทก์ก็หมองคล้ำเป็นจำเลยก็หมองคล้ำอันนี้ก็อยากจะฝากนะครับว่า คดีเชื่อมจิตหนักเหนื่อย นะครับถูกตั้งคำถามทางสังคมถูกวิจารณ์ในทางลบ มีปัญหาเรื่องที่ยืนในโซเชียลในสังคมเนี่ยมัน มันลำบากอ่ะผมดูแล้วลำบากนะอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องเรื่องเชื่อมจิตในลำบากและผมเชื่อรัฐบาลเขาต้องเอาให้อยู่ ถ้าเขาแก้ปัญหาเด็กแปดขวบไม่ได้นะครับ นะเขาก็แก้ปัญหาลิงที่ลพบุรีไม่ได้ รัฐบาลนี้แปลกนะแก้ปัญหาเรื่องเด็กแปดขวบเชื่อมจิตไม่ได้ แก้ปัญหาเรื่องลิงลพบุรีไม่ได้ขนาดปัญหาเรื่องเด็กแปดขวบนะแล้วก็ลิงลพบุรีนี่แก้ยากนะรัฐบาลนี้ก็ยังยังแก้ปัญหาไม่ได้ไม่มีปัญญาหรือไงเราก็ไม่รู้นะอะไรอะไรก็พูดว่าไม่มีอำนาจ เนี่ยอำนาจไม่มี นะไม่มีงบประมาณนะครับอะไรต่างๆพูดมันอยู่แค่วนไปวนมาอยู่แค่นี้ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับผมก็นะก็แสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กันไปพี่เดก็จะมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนทุกวัน นะเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้พี่เด นะครับนะแชร์ให้แล้วคุณเฮียงขอบคุณครับ อืม คนขับรถ ของคุณทักษิณ นะครับ มีความสำคัญอย่างไรก็ไปดูตั้งแต่ในอดีตคดีซุกหุ้นคดีอะไรต่างๆนะคือคนขับรถคนนี้ เขาเป็นคนสนิทรู้ทุกอย่างคุณทักษิณทั้งคนขับรถอยู่กันมาสี่สิบปี แล้วก็เกี่ยวข้องกับคดีซุกหุ้นเราไปดูเนี่ยมันมีเราไปดูใน Google นะถือหุ้นแทนคุณทักษิณหรือเปล่าไปดูเลย นะไปดูนะก็เป็นคนที่มีคุณทักษิณไว้วางใจนักการเมืองเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็นต้องคุณทักษิณนะครับ นักการเมืองคนอื่นๆเนี่ยก็ให้คนสวนคนขับรถแม่บ้าน ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินแทนเพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้ตรวจสอบเรื่องทรัพย์สินเยอะแยะมันไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณหรอกครับ เยอะแยะครับ นะ นักการเมืองหลายคนเนี่ยที่มีพฤติกรรมคล้ายๆคุณทักษิณนี่มันเยอะแยะ นะครับเยอะแยะเลยครับ คุณเอแชร์สามครั้งให้อาจารย์แล้วค่ะนะครับขอบพระคุณมาก เสียดายพี่เดไม่ลงสวคุณทรงวุฒิไม่ครับ ดูแล้วเนี่ยมันมีการซื้อเสียงกัน มีการล็อบล็อบบี้กันมีการหัวกัน เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมจะคุยกับพวกลงสมัครสวแล้วก็บอกว่าเขาตั้งกลุ่มกันมึงเลือกกูกูเลือกมึง นะคือลงไปก็เท่านั้นแหละครับ นะครับเพราะว่าแม่งหัวกันไอ้เรื่องสวคราวนี้ นะครับและและเชื่อเนี่ยกกตเนี่ยไม่มีปัญญาจับใครได้หรอกเชื่อผม เพราะการที่จะไปจับไอ้พวกนี้ได้ต้องแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่ม นะหรือไม่มันต้องหักหลังกันเองอะถึงจะจับได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยกกตชุดนี้นะความเห็นส่วนตัวนะด้วยความเคารพกูยกมือไหว้เลย นะกูว่าไม่มีปัญญาจับได้ นะมันตั้งกลุ่มกันหมดแล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยผมยังมีโอกาสได้พูดคุยกับคนพวกนี้เลยเขาตั้งกลุ่มกันเอามึงลงกลุ่มนั้นมึงลงกลุ่มกฎหมายกลุ่มสาธารณะกลุ่ม ความมั่นคงกลุ่มข้าราชการกลุ่มอะไรต่างๆแม่ง ยี่สิบกลุ่มอะกูก็จำไม่ได้แล้วแม่งเยอะเหลือเกินเนี่ย มันก็ตั้งกลุ่มกันแล้วมันก็ตกลงกันเนี่ยมึงเลือกกูกูเลือกมึงเพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อว่ากกตไม่มีปัญญาที่จะไปจับได้ ยกเว้นว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันหักหลังกันเอง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สวที่กำลังจะมาเนี่ยความเห็นส่วนตัวนะด้วยความเคารพนะผมมีความเชื่อว่า แม่งมาจากการหัวกันมีมาจากการจัดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือไม่ใช่นักการเมืองนะมันจัดตั้งหมด นะครับโดยมีความเชื่อว่า ถ้าเข้าวัดแล้วทำบุญแล้วก็จะทำให้หลุดคดีพี่น้องว่าจริงไหม นะสมมติเราโดนให้ออกจากราชการ นะครับเราโดน เอ่อแจ้งข้อหาทุจริต คดโกงอะไรต่างๆแล้วแต่นะ เราก็เดินสายเข้าวัด พอเดินสายเข้าวัดแล้วทำบุญเยอะ ถวายรถถวายบ้านถวายที่ดินถวายเงินมากๆแล้วก็ทำให้เราหลุดคดีจริงไหมครับ นะครับในฐานะที่ผมเป็นทนายความก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ การที่คุณจะติดคุกหรือไม่ <coughs> มันอยู่ที่พยานหลักฐาน อยู่ที่กฎหมายและอยู่ว่าคุณได้ทำผิดจริงหรือไม่ ถ้าคุณทำผิดจริงนะครับ นะเอ่อไม่ว่าคุณจะทำบุญถวายรถเบนซ์ถวายรถ บี เอ็ม ถวายที่ถวายเงิน นะทอดผ้าป่ากฐิน นะครับอย่างไรคุณก็ไม่หลุดคดี เพราะการทำบุญ กับการทำชั่ว มันคนละส่วนกันนะครับ การนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ว่าคุณจะ จะเดินสายทำบุญแค่ไหนอย่างไรนะครับคุณก็ไม่หลุดคดีนะครับนะมันอยู่ที่พยานหลักฐานเพราะฉะนั้นเราจะเห็นข่าวนะพอนิดโดนแจ้งความจับ อ่ะต้องไปตัดกรรมบ้าง ทำนู่นทำนี่ต่างๆนะครับมันไม่สามารถช่วยได้นะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นทำชั่วกับทำดีคนละส่วน นะ นะครับคนละส่วนกัน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ คดีก็ การที่เราจะหลุดคดีก็มีสองอย่างคือหนึ่ง ไม่ได้กระทำความผิดศาลต้องยกฟ้องเพราะไม่ได้ทำผิดเลยโดนใส่ร้าย สองพยานหลักฐานไม่หนักแน่นเพียงพอ นะครับอันนี้ก็อาจจะยกประโยชน์แห่งความสงสัย ก็รอดไปเพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอยังสงสัยว่า คนร้ายที่ยิงเนี่ยเป็น จำเลยหรือไม่ คนที่วางยาพิษ ผู้ตายนี่เป็นจำเลยหรือไม่มีข้อสงสัยก็ยกไป นะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางในการที่จะทำให้หลุดคดีนอกจากนั้น <coughs> คดีขาดอายุความเช่นความผิดอันยอมความได้คดีเช็คเด้งฉ้อโกงสามเดือนไม่แจ้งความ ไม่ฟ้องร้องก็ขาดอายุความไป นะครับพอขาดอายุความก็เท่ากับจบกันไปเลยครับสิทธิในการดำเนินคดีก็ระงับ นะครับนอกจากนั้น นะก็คือว่าการกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิด เช่นขาดเจตนากระทำไปโดยสำคัญผิดเข้าใจว่าเชื่อว่าไม่รู้ข้อเท็จจริง นะครับอะไรทำนองนี้นะครับคือสำคัญผิดเข้าใจผิด นะนะครับไปเอ่อไปหยิบของมาก็คิดว่าเป็นของของเราความจริงเป็นของของเขาสำคัญผิด นะไปด่าเขาคิดว่าเขาทำแบบนั้นแบบนี้ความจริงไม่ใช่ ถ้าเราสำคัญผิดเราก็ไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทเหมือนกันเพราะเราเข้าใจผิดสำคัญผิด ว่าคนนั้นคนนี้มาด่าเราก่อนแล้วเลยด่ากลับไปถ้าความจริงไม่ใช่ คือการสำคัญผิดเนี่ยมันก็เป็นข้ออ้างในทางกฎหมายไม่ต้องรับผิดเห็นนะมาดูรายการพี่เดแล้วเป็นไงฉลาดขึ้น ได้ความรู้อะไรต่างๆก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นะครับรายการของเราเป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมาย มีคนถามทำไมทักษิณหลุดคดี ทักษิณหลุดคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย นะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเรื่องคุณทักษิณไปโคราชและทำไมทักษิณหลุดคดี อาจารย์พร้อมเชื่อมจิตหรือยังครับอ่าพร้อมแล้วครับ เชื่อมจิตทำไมดำเนินคดีไม่ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะครับนะมีหลายเรื่องนะอยากอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมาก็มีเรื่องคุณทักษิณมีเรื่องเชื่อมจิตมาเรื่องคนคนสั่งฆ่าเสี่ยต้นเสี่ยพิชิตซึ่งทนายเดชารับผิดชอบเดี๋ยววันนี้บ่ายโมงตรงก็จะไปพบผู้กำกับที่สน.วังทองหลางเอาพยานไปสอบเพิ่มเติมอ่านะ อะไรเนี่ย อาจารย์ครับขอเป็นความรู้หน่อยครับกรณีมีดคัตเตอร์อยู่ในกระเป๋าสะพายเราตำรวจเจอเราจะมีความผิดไหม ก็พกพาอาวุธครับ พกพาอาวุธคราวนี้ก็มีดคัตเตอร์กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามแต่ถ้าเป็นสิงคโปร์เนี่ยคุณโดนปรับประมาณห้าหมื่นนะ ห้าหมื่นบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้มีดเมิดกรรไกรอะไรพวกนี้ไม่ได้ นะ ลำพังแค่พกพาอาวุธยังไม่ได้มีเจตนาใช้อะไรต่างๆก็อาจจะไม่มีความผิดถ้าคุณอธิบายได้นะครับมีคนถามมานะฮะ นะนี่บางคนบอกทุกระบบจบที่เงิน ไม่ว่าการเมืองเศรษฐกิจสังคมคดีความจบที่เงินเนี่ยนะครับมีพี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นอันนี้จริงนะฮะคือถ้าเรามีเงินก็จบนะเดี๋ยวเราก็จะมาเล่ากันนะครับเรื่องทุกเรื่องเรื่องการเมืองบิ๊กโจ๊กเป็นไงบิ๊กโจ๊กก็พยานหลักฐานก็ค่อนข้างแน่นนะฮะที่ตำรวจเขาดำเนินคดีส่วนบิ๊กโจ๊กก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดี ส่วนจะแพ้ชนะ ก็อยู่ที่ศาลไม่ใช่อยู่ที่ผม นะครับก็ยังมีโอกาสต่อสู้คดีฮะทุกการกระทำมีผลตามมา เป็นตำรวจ นะครับหมายถึงตำรวจทั่วๆไปนะฮะก็ไม่ควรเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าฟอกเงินพนันออนไลน์บ่อนการพนัน คนต่างด้าวก็ไม่ควรไปยุ่งตำรวจสีเทาวันหนึ่งก็ต้องโดนจับได้สักวัน ที่พูดมานี่ไม่ได้หมายถึงใครไม่ได้หมายถึงบิ๊กโจ๊กนะครับนะฮะ แชร์ให้แล้วขอบคุณครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยครับแชร์ให้แล้วนะครับพี่เดย์ขอบคุณครับหลายๆท่านนะครับมีทั้งคุณเป๊กคุณโต้งคุณอะไรต่างๆที่แชร์ก็กราบขอบพระคุณทุกท่าน อ่านะครับอ่านะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดก็มีเรื่องคุณทักษิณก็เรื่องโดดเด่น นะครับเรื่องเชื่อมจิตแล้วก็มีเรื่องอะไรนะครับอ่า นะครับเข้าใจนะครับ